โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยทุกท่านนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ R สามสี่ กันนะครับนะทุกคันเลยนะครับ แต่เป็นคนละยี่ห้อเนาะก็ วิธีการลง แอดออนก็เหมือนเดิมนะครับให้เปิดตรง Setting นะครับเหมือนเดิมเนาะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมป จี ที เอ เนาะก็วิธีเอารถนะครับ กดเข้ามาตรงไข่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกแบบหลายคันเลยนะครับนะโอเค ก็ประมาณนี้แหละ แล้วทุกคันน่าจะมีความแรงเท่ากันนะครับนะ รถพวกนี้เจ๋งมากนะครับ กดชิปนะครับ วิธีการเปิดแบบกระบะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเปิดโชว์อะกดชิปนะครับนะ แล้วถ้าเกิดจะเปิดแบบประตูด้วยนะครับ เอาเปิดเครื่องไงมันขึ้นออนแบบนี้ครับ แล้วเปิดประตูด้วยนะครับ มันก็จะเปิดได้แบบนี้เลย โอเค ก็คือแบบไม่ต้องกดชิปก็ได้นะ ตรงประตูแต่ตรงนี้ต้องกดนะครับนะโอเควิธีเคลื่อนขึ้นนะครับนะ กดตรงนี้ไปเลยนะครับนะ ตอนนี้ขี่ขี่จะขี่ยังไม่ไปนะครับนะ เพราะว่าเราเปิดกระโปรงรถกับประตูไว้อยู่นะครับ ต้องเอามันลงก่อนนะครับ โอเคเอาโอเค ขอปรับเป็นมุมมองแบบนี้ดีกว่านะครับ มองแบบ first person แบบไม่ค่อยสะดวกนะครับนะอันนี้ดีกว่านะครับนะ โอเค ขอปรับเช้าก่อนนะครับ มันจะมืด โอเค ก็รถทุกคันแรงเหมือนกันหมดเนาะที่การลงก็กดชิปนะครับนะ ขอปิดประตูก่อนโอเค ปิดประตูก็กดชิปด้วยนะครับ ก็ทุกคันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ อาร์ สามสิบห้า สีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ สามสิบห้า แบบ police นะครับตำรวจ อันนี้ก็เป็น อาร์ สามสิบห้า แบบรถแข่งนะครับนะอันนี้ก็เป็นรถแข่งเหมือนกัน รถแข่งเหมือนกันนะครับนะ เครื่องภายในเหมือนกันหมดนะครับนะ โอเค เราจะไปลองรถกัน ไปอืมเงี้ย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 ประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคแมปโหลดไม่ทันด้วยกลับไปที่เก่านะครับ จะลองวัดให้ดูนะครับว่าความแรงมันเท่ากันหรือเปล่า อันนี้รู้สึกเหมือนมันดูช้านะครับนะ เรามาดูคันอื่นกัน โอเค พิวโอเค ใช้เสร็จแล้วทิ้งแม่งไปเลย ต่อไปคันอันนี้ละกันนะครับนะ รู้สึกเหมือนอันนี้ก็เท่ากันนะครับ เหมือนเท่ากันเลย โอเค ลองคันอื่นบ้าง เหมือนคันนี้มันแรงอยู่กว่านิดนึงอะ โอเค ต่อไปคันแดงนะครับ โอเค ก็รู้สึกเหมือนมันแบบเท่ากันนะ เออ ดิฟ ดิฟด้วยไอเยโคตรตึงนะครับ โอเค ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ไปคันต่อไปกันเลย น่าจะเท่ากันหมดแหละผมว่า ลองแบบเร็วๆเลยแล้วกัน อีกสองคันสุดท้ายนะครับ หวังว่าอาจจะมีทีเด็ด โอเค เงี้ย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  มันเท่ากันนะ มันเท่ากันนะครับนะ โอเค งั้นคันนี้บ้าง โอเค ตกรันเวย์ว่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมารีวิว แอดออน ประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากเล่นนะครับนะ ก็ เออ ลืมทำคลิปสอน เออ เราไปดูคลิปสอนกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันทำยังไง ไปดูกันนะครับนะ วิธีการลงครับ โอเค เราไปดูวิธีการลงกัน โอเค ไปกัน โอเคครับ ก็มาอยู่ในขั้นตอนสอนลงกันแล้วนะครับนะ เข้ามาในแอปเดิมเลยครับ อี เอ็กซ์ File Explorer นะครับนะ ก็วิธีการลงก็เหมือนเดิมเลยนะครับนะ โอเค ให้ทุกคนนะครับ แตกไฟล์นี้นะครับ มันจะชื่อไฟล์ว่า อาร์ สามห้า นะครับนะ โอเค แตกไฟล์ไป ก็ โอเคครับ ก็พอทุกคนแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมาได้มาเป็นตัวนี้นะครับนะ โอเค ก็กดเข้าไปเลยนะครับนะ มันจะมีสองไฟล์นะครับนะ เป็นไฟล์อันนี้ครับ ไฟล์ add-on นะครับ ตัว B นะครับ แล้วก็อีกไฟล์นึงก็จะเป็นไฟล์ Feature Pack นะครับนะ กดเข้าไปตรงนี้ กดอันนี้นะครับ ของผมอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค โอเค ผมไม่แชร์ปึ๊บ แล้วก็ ก็ add-on นี้มานะครับนะ กดตัด กดวางตรงนี้ กดลงไปเลยนะครับนะ ของผมมีแล้วก็เขียนทับไป โอเค เมื่อเราเขียนทับเสร็จก็ไปไฟล์ต่อไปเลยนะครับ โอเค ก็ไฟล์ต่อไปก็จะเป็นของ Feature Pack นะครับนะ โอเค กดลงไปเลย กดเขียนทับ โอเคครับ ก็สำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จุบูจุบูจุบจุบ